วันนี้เรา มาส่งเป็ดที่ อำเภอดอนมดแดงนะครับอุบลราชธานีนะครับ เราสวยมากเลยนะครับที่สำคัญตรงที่ผมชอบอ่ะคือมีร่มธรรมชาตินะครับที่นี่จะมีร่มไม้ธรรมชาตินะครับคือนี่นะครับ เราสวยแล้วยังไม่พอนะครับก็ยังมีร่มธรรมชาตินิด มันมันมันพรางแสงให้กับตัวเป็ดไปในตัวนะครับแล้วความร่มเย็นของเป็ดก็สุดยอดเลยนะครับ อันนี้อยู่บ้านยังไงครับ
อันนี้ดงบังครับผม
บ้านดงบังนะครับอำเภอ
ดอนมดแดง
ดอนมดแดงอุบลนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเรามาส่งที่อ่า บ้านดงบังนะครับดอนมดแดงอุบลราชธานีนะครับ นี่นะครับเป็ดก็ อ่าช่วงนี้เป็ดขาดทุกคนนะครับทั้งประเทศไทยพอดีตลาดคาเมนเปิดแล้วไข่เป็ดเดินนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับช่วงนี้มันไข่เดินแล้วก็ใครๆก็หันมาเลี้ยงเป็ดเยอะนะครับ เป็ดที่ได้มาก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็เลี้ยงอีกประมาณสามอาทิตย์นะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านเข้าใจด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ไม่ว่าเจ้าไหนเป็ดขาดหมดทุกเจ้านะครับแต่เราก็คุยกันตรงๆเลยไม่ได้ นั่นนะครับก็คือบอกว่า สาวแท้นะครับเบิ้งเราว่ามีเป็ดเถ่าแล้วเบิ้งเบิ้งเป็นบ่
เบิ่งมาเปลี่ยนครับหัวพี่
มีตัว ตาขาวๆตา <laughs> นี่นะครับอีกสักพักหนึ่งนะครับใครที่อยู่แถวดอนมดแดงถ้าเกิดอยากจะได้ไข่เป็ดนะครับก็ติดต่อมาที่นี่เลยไม่ว่าท่านจะเอาไปขายหรือจะเอาไปบริโภคเอาไปแจกจ่ายญาติพี่น้องไปเป็นของฝาก หรือจะเอาไปต่อยอดเพิ่มมูลค่าก็ติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะครับผมขอเบอร์ไว้นะ
วันมาเบอร์เพิ่นเลย
ชื่ออะไรวะ ศูนย์หกห้า
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
ห้าเก้าสามเจ็ด
ห้าเก้าสามเจ็ดนะครับใครที่อยากได้ไข่เป็ดก็อย่าลืมติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะครับดูนะครับคอกเป็ดก็สวยงามนะครับเราเป็ดสวยงามที่ผมชอบที่สุดก็คือ มันจะเป็น ร่มไม้ธรรมชาติมันจะช่วยพรางแสงนะครับ เดี๋ยวอันนันเด้อขอตีนิดนึง เจ้ามุ่งเถือบมาข้างหน้าจังไงเดี๋ยวบ่ผมอยากฝนสาดถ้าบ่มุ่งเถือบเจ้าขันคู่ไว้บ่ให้น้ำมันสาดเขาบ่บ่บ่ว่าเขาแต่เขาบอกลูกอยู่แล้วบ่แล้วเพราะว่ามันนั่นน้ำมันที่เข้าไปไหมเขาอะเวลาใครใครมันจะเละดิครับ แม่นครับ ถ้าเกิดอันฮือฮือเขาเอา เอาไว้นิ้วก็ได้พอมาบังหน้าบ่ให้มันสาดดูก็ได้หรือจังไดก็ได้ครับ นี่นะครับ ก็คือเราแนะนำไปด้วยนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจตรงที่อ่าฝนสาดแล้วมันจะแฉะ พอเป็ดแฉะมันไม่น่านอนนะครับ พอไม่นอนมันก็ไม่ไข่นะครับ ก็คือเหมือนเหมือนตัวเราเองนะครับ ถ้าตัวเราเองอ่า อ่าเหมือนกับเหงื่อแตกโชกมาเปียกชื้นไปทั้งตัวนะครับ ก็ก็ไม่อยากนอนเหมือนกันเนาะ ก็ทำความเข้าใจ นี่นะครับ ก็ลงมาเล่นน้ำนะครับ ก็ถือว่าได้น้ำใหม่นะครับ
โอ้มันห่อนมันเย็นมากเลย
น้ำคุ้นนะแท้พ่อ <laughs> ชีดินโล่งลายพ่อ
ผมย่านน้ำมันบ่อยู่นะเลยเอาดินไอ้
ครับ
ห้องอ่างเลย
อืม ผมว่าอะไรผมเนี่ยแหละเพิ่งได้ นี่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านนะ ผมภายภาคหน้านะครับ ผมว่ามีสิทธิ์ได้รถไถมาไถถม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะบ่อใหญ่เกิน แล้วที่สำคัญคือทำความสะอาดยากน้ำมันจะไม่เต็ม มันที่โดนเต็มนะครับ ถ้าเป็นกระบะปูนนี่สองกระบะ
ไม่
สี่ร้อยกว่าบาทโกบอลหรือไทยวัสดุ
อืม
สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยแล้วครับประมาณนี้แหละ
เอาสองกระบะพ่อหนู
สองกระบะนี่เกินพอแล้วครับทำไปอยากให้แชะเฮ็ดบันไดขึ้นนะครับ
บ่ฮู้นะบ่ฮู้ว่ามันไป
<laughs> ผมเห็นไม้ไผ่หลายเจ้าไม้ไผ่กาดกาดกาดเราเฮ็ดเป็นบันไดเอาตะไคร้พลาสติกแหละมาปูบนมันยางเข่าเข้าไปในนั่นครับผม นี่นะครับและที่สำคัญถ้าเกิดอ่าติดติดลูกลอยได้ยิ่งดีเพราะน้ำจะล้นตลอดเวลาเป็ดที่ลงไปในในน้ำแล้วจะกระโดดกระโดดขึ้นง่ายนะครับ นี่นะก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่า อ่าการทำงานของเราประมาณนี้เนาะแล้วใครที่อยู่แถวตำบลเอ่อแถวดงบังอำเภอดอนมดแดงนะครับ อ่าสังเกตง่ายๆนะครับ ที่นี่ก็คือหลังอนามัยเลยนะครับ เข้ามาในซอยหลังอนามัยดงบังนะครับ ดงบังดอนมดแดงนะครับ ใครที่อ่าอยากได้ไข่เป็ดหรืออยากเข้ามาดูก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ นี่นะ เป็ดสวยๆนะครับ เราก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับเราพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็ได้ดูหลาย ๆ อย่างจากคลิปผม แล้วก็เอาไปดัดแปลงไปปรับเปลี่ยนเป็นแนวคิดของตัวเองนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้เรากลัวฝนสาดเข้าไปในอ่าในเล้าเป็ดนะครับ โอ้นะใครที่อยากได้ไข่ก็ติดต่อมาที่นี่แล้วกัน ขอเบอร์อีกรอบนะครับ
ขอเบอร์อีกเนี่ย
ศูนย์หกห้าค่ะ
ศูนย์หกห้า
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
ห้าเก้าสามเจ็ด
ห้าเก้าสามเจ็ดนะครับ ใครที่อยากได้ไข่เป็ดแถวอ่าดอนมดแดงนะครับ ดงบังนะครับ หลังอนามัยดงบังเลยก็ติดต่อมาที่นี่ได้เลยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน แต่รอเวลาสักพักหนึ่งนะครับ ช่วงนี้รอให้เขาปรับสภาพแล้วก็ให้เขา อ่าพัฒนาการขึ้นมาก่อนนะครับ อีกสักนิดนึงก็จะได้ไข่เป็ดแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ อ่าใครที่อยากมีอาชีพเสริมอยากมีรายได้รายวันและมีรายได้ทุกวันก็โทรหาผมได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปดสองหนึ่งสองหนึ่งนะครับ เรามีเป็ดไข่ให้ท่านตลอดนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ไว้ประมาณนี้เนาะไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยี่ห้อใดก็ได้ครับว่าแต่บ่เปลี่ยน เห็นไหม